อ่ะเราเริ่มกัน แนะนำตัวก่อนเผื่อใครยังไม่เคยเจอกัน พี่เก่งนะก็จะรับผิดชอบเกี่ยวกับpart เนี่ยแหละ TGAT 2กับ3เป็นหลัก แล้วก็ถ้าเป็น TGAT 1เนี่ยภาษาอังกฤษจะเป็นของพี่โอนี่ โอเค ในเบื้องต้นก่อนนะ คือ part TGAT อะอธิบายซ้ำครั้งหนึ่งเผื่อใครยังไม่ได้เช็คตัวข้อสอบ part TGAT เนี่ยมันเป็นข้อสอบทั้งหมดแบ่งออกเป็น3 part ใหญ่TGAT 1 TGAT 2และ TGAT 3ซึ่งมารวมกันในข้อสอบชุดเดียว คะแนนเต็มของมันเนี่ยคือ 300 คะแนนโอเคไหมแล้วแต่ละ part ของมันเนี่ยก็จะแบ่งแยกไป part ละ100ละ100ซึ่งแต่ละ part จำนวนข้อก็ไม่ได้เท่ากัน TGAT Eng เนี่ย60TGAT 2 TGAT 2นี่อยู่ที่ 80 ข้อ แล้วก็ TGAT 3ที่จะติวกันวันนี้ TGAT 3เนี่ยมีทั้งหมด 60 ข้อ แต่เดี๋ยวไปเทียบเป็น100คะแนนนะ ถ้าเทียบเป็น100คุณก็มัน 60 เทียบเป็น100ก็คูณ5หาร3อ่ะประมาณนั้น คราวนี้ TGAT 3มันเกี่ยวกับอะไรนี่ก่อน ถ้าเราไปเทียบกับ TGAT 2ก่อนนะ เพราะมันเป็นภาษาไทยเหมือนกันใช่ไหมTGAT 2เนี่ยมันจะเป็น feel ประมาณว่าวัด IQ คุณอะ จะเป็นข้อสอบเชิงวัด IQ ส่วนไอ TGAT 3เนี่ยโดยธีมของมันเนี่ยมันจะเป็น feel ประมาณ วัดพวก EQ คุณมากกว่า มันใช้คำว่าสมรรถภาพในการทำงานเนี่ย60 ข้อ นะ60 ข้ออันนี้ choice มันจะไม่เหมือนกับ TGAT 2 TGAT 2เนี่ยจะเป็น5 choice ใช่ไหมTGAT 3เนี่ยเป็น4 choice เป็น4 choice นะ คราวนี้ไอ้4 choice ที่บ้านเนี่ยมันมีนวัตกรรมใหม่ที่เกิดขึ้นในส่วน TGAT 3ด้วยซึ่งเรียกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่เลยก็ได้พี่ก็เพิ่งเห็นข้อสอบประเภทนี้ครั้งแรกเหมือนกันจาก TGAT 3นี่แหละ ก็คือว่ามันจะไม่ได้มี choice ที่ถูกที่สุดเพียงข้อเดียวโอเคไหมใช่ไอ้ข้อที่แบบคุณต้องการให้คะแนนมันเต็มในข้อนั้นนะมันมีหนึ่ง choice แต่ไอ้ข้อที่ข้ออื่นอ่ะอย่างเช่นแบบว่า ตัวเลือกมีกขคงใช่ไหมข้อที่ถูกที่สุดเนี่ยคืององูสมมตินะเป็นงองู แต่กอไก่ขอไข่ขอควายมันอาจจะมีคะแนนก็ได้ แต่คะแนนของมันเนี่ยจะลดหลั่นตามความถูกต้อง คราวนี้ลดหลั่นเท่าไหร่ มันจะ เป็นคะแนนแบบหารสี่ก็คือเป็นศูนย์ไปเลยแบบไม่มีคะแนนก็ได้ หรืออาจจะเป็น0.25 0.5 0.75 อันนี้ก็แล้วแต่ว่ามันถูกต้องเป็นลำดับรองมาแค่ไหน ลดหลั่นกันไป ไม่ได้มี fix นะ ข้อนั้นมันอาจจะเป็น 0010 ก็ได้นะ หมายถึงแต่ละ choice อ่ะหรืออาจจะเป็นกอไก่ 0.5 ขอไข่0ขอไข่ 0.5 คอควาย 0.75 งองู 1 ก็ได้ อันเนี้ยแล้วแต่ไม่ได้ fix แต่ในวันนี้ที่เราจะพูดกันเนี่ย ด้วยความที่ choice อ่ะบางข้อเนี่ยมันจะมีความใกล้เคียงกันมากๆนะ ฉะนั้นไอ้ข้อที่เป็นคะแนนรองคะแนนไม่เต็มอ่ะไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมากโอเคไหมเราจะซีเรียสกับ choice ที่มันถูกกับมันเต็ม1คะแนนอ่ะนึกออกไหมโอเคนะ คราวนี้มีอะไรอีก ตัวของข้อสอบเนี่ยแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 part เดี๋ยวเราว่ากัน แล้วคราวนี้มันมีข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งคือในส่วนของข้อสอบ part ที่2อ่ะ การแก้ปัญหาซับซ้อนอ่ะมันจะมีการฝนข้อสอบอีกแบบหนึ่งแยกไปต่างหาก มันเป็นยังไงเป็นประมาณนี้คือ4 choice ของคุณอ่ะมันจะมีข้อที่มันถูก อาจจะมี1หรืออาจจะมากกว่า1ก็ได้ แล้วคุณต้องฝนให้มันได้ตาม pattern ของมัน เช่น กขคงข้อที่ถูกคือกไก่ขอไข่ คุณต้องฝนกไก่แล้วฝนขอไข่ คุณฝนกไก่ขอไข่นะคอควายงองูคุณต้องไม่ฝน พอ get ไหมคุณต้องฝนให้ถูกอะตามนั้นอะถ้าคุณฝนถูก มันก็จะได้ไป 0.5 0.25 คะแนนตามข้อนั้น แต่ถ้า choice ข้อนั้น choice เนี้ยมันไม่ได้ฝนสมมติงองูมันไม่ได้ฝนใช่ปะแต่คุณดันไปฝนงองูคุณก็จะไม่ได้คะแนนก็ตามสัดส่วนไป พอเห็นภาพใช่ไหมต้องฝนให้ตรงตาม pattern อะประมาณนี้ แต่มันมีไม่กี่ข้อหรอกเดี๋ยวเราว่ากันนะ part นั้น คราวนี้เรามาดูภาพรวมของตัวข้อสอบ TGAT ก่อนว่ามันเป็นยังไง มันมีทั้งหมดแยกออกเป็น 4 part นะ part แรกเป็นเรื่องของการสร้างคุณค่าและนวัตกรรม อันนี้เป็นเรื่องของเหมือนให้คุณเป็นเหมือนการฝึกคุณเป็นเจ้าของธุรกิจสักอย่างอะแต่ถ้ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ยคุณจะใช้วิธีการแก้ปัญหายังไงตามสถานการณ์ที่กำหนดมามันก็จะมี pattern นิดหน่อยในการกำหนดปัญหา part ต่อมาการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อน จริงๆแล้ว part 2เนี่ยจะเหมือนกับ part แรกไม่ได้ต่างกัน เพียงแต่ว่าสถานการณ์ที่เขาให้มาเนี่ยมันจะเป็นสถานการณ์ที่มันมีความยาวขึ้นเนื้อหามันจะยาวขึ้น แล้วก็ซับซ้อนมากขึ้นนะสถานการณ์ของเขามันจะเป็นเรื่องราวมาประมาณหนึ่งแล้วก็หนึ่งสถานการณ์เนี่ยใช้ตอบอยู่ประมาณ 3-4 ข้อ ประมาณนี้นะ ส่วน part ที่ 3 นั้นเป็นเรื่องของการบริหารจัดการอารมณ์ อันนี้ part เนี้ย part วัด EQ แบบจ๋าเลย เรื่องการบริหารจัดการอารมณ์นั้นไม่มีหรอกก็เป็นสถานการณ์มาให้ว่าถ้าสถานการณ์มันเป็นประมาณนี้แล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับอารมณ์คุณอ่ะคุณจะ ตัดสินใจในสถานการณ์นั้นอย่างไรประมาณนี้ part ที่4 part ที่4นั้น part แห่งความเป็นคนดี เรื่องของการเป็นพลเมืองที่มีส่วนร่วมของสังคม15ข้อ อันนี้วัดความเป็นคนดีของคุณนะ แนะนำว่าข้อสอบ part เนี้ยหลักๆเลยนะ ให้คุณคิดอะไรที่เหมือนแบบเป็นคนดีเหมือนที่ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองของเราต้องการให้เราเป็นอ่ะนั่นแหละเนี่ยคือสิ่งที่คุณจะต้อง เป็นในข้อสอบอันนี้นะข้อสอบอันนี้เขาไม่ได้วัดว่าคุณคิดอย่างไร แต่เขากำลังจะวัดคุณว่าเอ้ยคุณคิดอย่างที่เขาให้คิดไหมโอเคไหมเข้าใจตรงกันนะ พยายามเป็นคนดีเข้าไว้ท่องเอาไว้เป็นคนดีเป็นคนดีโอเคนะ feel จะประมาณนี้ คราวนี้พี่ไปว่าเรื่อง part แรกก่อนเรื่องของการสร้างคุณค่านวัตกรรม มันจะมี concept ที่เขาให้มาเล็กน้อยสำหรับการทำข้อสอบใน part นี้ จริงๆมันก็ไม่ได้เรื่องซับซ้อนมากมายหรอก มันก็เป็น basic ที่มันควรต้องใช้อยู่แล้วนะครับ 5 ขั้นตอนนะ เมื่อคุณเจอปัญหาอะไรมาสักอย่างสิ่งแรกที่คุณจะต้อง ทำความเข้าใจกับมันเลยคือว่า ไอ้ปัญหาเนี้ยมันคืออะไรปัญหานี้มันคืออะไร ถ้ามันเป็นเรื่องของสินค้าคือว่าเข้าใจสิว่าไอ้ลูกค้าของคุณเนี่ยมันเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นเนี่ยลูกค้าคุณคิดยังไงใช่ไหมก่อนจะแก้ปัญหาปัญหามันมาจากอะไรEmpathize นะ ต่อมาคือ define define คือ กำหนดว่าสุดท้ายแล้วไอเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยปัญหามันคืออะไรกันแน่ ต้นตอของปัญหามันคืออะไรหาต้นตอของปัญหา เสร็จปุ๊บมาต่อมาคือสร้างสรรค์สินค้าไอเดียก็คือบรรการ ออกแบบสิเราออกแบบมาสิว่าไอวิธีการแก้ไขปัญหาคุณเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างที่มันจะเป็นไปได้ เสร็จปุ๊บคืออะไร test ก่อน test มึงจำลองก่อนก็คือ สมมติว่าเป็นสถานการณ์ว่าคุณจะทำสินค้ามาขายสักอย่างใช่ไหมก่อนที่คุณจะไปขายจริงคุณต้องอะไรก่อน ลองทำผลงานมาสิหน้าตาเป็นไงแล้วลองให้เพื่อนชิมสิว่าอร่อยไหมเนี่ยคือประมาณนี้เสร็จปุ๊บก็คือเอาไปทดสอบกับลูกค้าจริง ประมาณนี้เนี่ยคือ concept ของมันนะขั้นตอนของมัน มีอะไรบ้างที่นอกเหนือจากนี้ที่พี่แนะนำคุณนะครับ อย่างแรกนะอย่างแรกอย่าลัดขั้นตอน อย่าลัดขั้นตอนสองคือแก้ปัญหาให้มันตรงจุดนะโอเคนะและอย่างที่สามสำคัญมากกันนะสำคัญมากเลยนะ อย่าใช้เงินแก้ปัญหา ตรงจำไว้เลยนะอย่าใช้เงินแก้ปัญหาไอ้ข้อไหนก็ตามที่มันเป็นเรื่องการหาแบบที่แบบเป็นการใช้เงินเช่นปัญหาเกิดขึ้นอย่างนี้ปุ๊บเลิกไปทำอย่างอื่นแทน หรือแบบเพิกเฉยต่อปัญหาอันหนึ่งเพิกเฉยต่อปัญหาอันเนี้ยอย่าทำ ประมาณนี้นะโอเคนะท่องไว้ประมาณนี้แหละอย่าใช้เงินแก้ปัญหาอย่าลัดขั้นตอนแล้วก็อย่าเพิกเฉย อย่าใช้เงินประมาณนี้ ไม่ต้องไปลงเนื้อหากันเยอะไอ้ part นี้ลงเนื้อหาไม่มีอะไรมากมายหรอกแต่มันเน้นเรื่องของ อารมณ์ความรู้สึกคุณตอนคุณทำข้อสอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ลืมพูดไปอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า TGAT นะครับทั้ง1 2 3มันสอบรวมกันนะครับมันสอบรวมกันเวลาทั้งหมดมัน3ชั่วโมงโอเคไหมถ้าหารเฉลี่ยออกมาก็คือ part ละชั่วโมงแต่จริงๆแล้วอ่ะพี่คิดว่าคุณควรไปเอาเวลาไปบริหารกับ part อื่นมากกว่าไอ้ part เนี้ยไม่ควรใช้เวลาเยอะกับมันหรอกโอเคไหมมันเป็นเรื่องทั่วๆไปมันไม่ได้ยากอะไรเลยแต่มาเล่นกับอารมณ์คุณตอนคุณทำข้อสอบนะ อ่ะไปเราไปดูกันว่ามันจะตอบอะไรยังไงดี อ่ะตัวอย่างข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่า ร้านอาหารแห่งหนึ่งเนี่ยประสบปัญหาด้านการเงินนะครับ เพราะว่าวัตถุดิบในการทำอาหารเนี่ยมันมีราคาสูงขึ้น คุณเห็นอะไรอย่างอ๋อปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นปัญหาเรื่องเงินนะครับเป็นปัญหาเรื่องเงิน สาเหตุของปัญหานั้นมันเกิดจากอะไรมันเกิดจาก วัตถุดิบ ราคามันสูงขึ้นปัญหาของมันคือวัตถุดิบนะ ไม่ใช่ยอดขายย้ำนะตรงนี้สำคัญมากเลยนะ ปัญหาของมันคือวัตถุดิบฉะนั้นถ้าคุณจะแก้ปัญหาในข้อนี้เน้นเรื่องวัตถุดิบเป็นหลักโอเคไหมแก้ที่ต้นเหตุของมัน ยังไงต่อเขาบอกว่าถ้าร้านอาหารแห่งนั้นเนี่ย เป็นร้านอาหารของนักเรียนคุณจะแก้ปัญหานี้ยังไงเนี่ยให้ร้านเนี่ยยังคงรอดอยู่แล้วก็มีกำไร โอเคแหละว่าไอ้เรื่องของการซื้อขายเนี่ย basic มันได้ง่ายเลยว่าถ้าคุณอยากได้กำไรเพิ่มก็มีอยู่2ทางหนึ่งคือเพิ่มยอดขายเพิ่มราคาอีกวิธีหนึ่งก็คือลดต้นทุนใช่ไหมแต่อันนี้โจทย์มันชี้มาเลยว่าปัญหาในข้อนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันคือเรื่องของต้นทุนถูกไหมเป็นเรื่องของต้นทุนนะฉะนั้นการแก้ปัญหาคุณต้องไปแก้จากตัวต้นตอของปัญหา choice มีอะไรบ้าง choice ข้อแรกบอกว่า ปรับเปลี่ยนสูตรและวัตถุดิบบางอย่างเพื่อลดต้นทุน ก็ดีนะเป็นการลดต้นทุนใช่ป่ะเป็น choice ที่ใช้ได้นะใช้ได้นะลดต้นทุนแก้ตรงปัญหาดีแต่การที่คุณไปปรับสูตร เปลี่ยนวัตถุดิบเนี่ย มันเดี๋ยวเหรอ นึกออกไหมถ้า แบบ basic แบบง่ายๆสมมตินะ คุณทำร้านอาหารนะคุณแล้วคุณใช้น้ำปลายี่ห้อนี้มาตลอดแล้วคุณต้องเปลี่ยนไปอีกยี่ห้อหนึ่งเนี่ยรสชาติเปลี่ยนไหมมีโอกาสใช่ไหม นะ แต่พอได้นะแก้ปัญหาต้นทุนแต่มันมีดีกว่านี้ไหมไปดูขอไข่สิขอไข่บอกว่าหาแหล่งวัตถุดิบใหม่ที่ราคาถูกลงแล้วก็ซื้อมากักตุนเป็นจำนวนมาก คิดว่าดีไหม คุณคิดว่ายังไง หาแหล่งวัตถุดิบใหม่ที่ราคาถูกลงคือไม่ได้เปลี่ยนนะแต่แค่หาแหล่งใหม่ที่ราคามาถูกลง ใช่ไหม ก็ได้นะซื้อมากักตุนจำนวนมาก คุณคิดว่าเป็นยังไงกับข้อนี้ แต่กอไก่ขอไข่เนี่ยโอเคละโอเคละช้อยเป็นมาพอได้แล้ว คอควายงองูล่ะเป็นยังไงเราควรตัดมันทิ้งได้ไหมคอควายล่ะ เพิ่มช่องทางการขายด้วยการผูกกับแอปพลิเคชัน Food Delivery เพิ่มยอดขายก็พอได้นะก็พอได้แต่ว่ามันแก้ปัญหาไม่ตรงจุดฉะนั้นไอ้ข้อนี้คุณตัดไปก่อนเลยไม่ใช่ข้อที่ถูกที่สุดแน่ๆเช่นเดียวกับงองูลดคุณภาพอาหารเพื่อให้ร้านมันอยู่รอด มันเป็นสิ่งที่ คนดีๆเขาจะทำกันไหม ไม่ใช่ป่ะฉะนั้นไอ้ข้อนี้มันน่าจะคะแนนต่ำที่สุดเลยแต่ไอ้ part เนี้ยคะแนนมันจะเป็น 1 0.75 0.5 0.25 ไอเนี้ยน่าจะต่ำสุดอ่ะพี่ให้ไปเลย 2.25 0.25 ให้ไปก่อนตัดทิ้งไปก่อนเลยนะ คราวนี้ข้อที่มันน่าจะถูกที่สุดเนี่ยมันน่าจะเป็นไม่กอไก่ก็ขอไข่แหละเพราะว่ามันแก้ปัญหาเรื่องของต้นทุนใช่ไหม คำถามคือคุณคิดว่ามันเป็นข้อไหน สำหรับพี่นะข้อนี้นะข้อที่มันควรจะเต็มหนึ่งนะพี่ให้ขอไข่ เหตุผลเพราะอะไรเหตุผลเพราะว่า ปัญหาคือวัตถุดิบราคาแพงขึ้นการที่คุณหาแหล่งวัตถุดิบที่แบบเหมือนกันอะแต่ว่าหาจากแหล่งใหม่ที่ราคามันถูกลงก็ดีแล้วนี่ถูกไหมแล้วการซื้อมากักตุนจำนวนมากการกักตุนจำนวนมาก อย่าติดเขาว่ากักตุนมากนะการซื้อมาจำนวนมากๆเนี่ย คุณนึกภาพตามแบบว่าการที่คุณซื้อของแบบแยกชิ้นอะการซื้อของแบบยกโหลอะแบบราคาส่งอะราคาส่งมันถูกกว่าพอนึกออกไหม พี่ยกตัวอย่างกันว่าถ้าคุณเปิดร้านขายลูกชิ้นอย่างเงี้ย ถ้าคุณไปซื้อน้ำมันพืชอะมาทอดอะขวดละลิตรอะมันก็แพงใช่ป่ะแต่ถ้าคุณซื้อที่แบบเป็นขวดใหญ่มาขวด2ลิตรขวด5ลิตรอะมันก็จะถูกลงใช่ไหมราคาต่อหน่วยก็ถูกลงแต่คุณเห็นแม่ค้าที่เขาขายป่ะเขาไม่ซื้อเขาซื้อแบบเป็นปี๊บใช่ป่ะเป็นปี๊บ10ลิตรหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจแต่เป็นซื้อแบบเป็นปี๊บเลยซึ่งราคาต่อหน่วยมันถูกลงก็มีปัญหานี้ถ้าวัตถุดิบของคุณซื้อมาแล้วมันไม่เสียซื้อมาทีเยอะๆมันก็ ทำให้ราคาต่อหน่วยมันถูกลงต้นทุนคุณก็ลดลงฉะนั้นการแก้แบบขอไข่อะดีที่สุดนะงั้นขอไข่เนี่ย1 คราวนี้ ที่เหลือล่ะควรให้มันเท่าไหร่ดีปรับเปลี่ยนสูตรวัตถุดิบประมาณนี้อันนี้ลดต้นทุนเหมือนกันแต่ว่าการที่คุณไปเปลี่ยนสูตรมันไม่น่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรอกมันทำให้รสชาติมันเปลี่ยนใช่ไหม ก็แต่ก็เท่าไหร่ 0.5 แล้วกันนะลองไล่มาส่วนการเพิ่มช่องทางขายอันนี้แก้ปัญหาไม่ตรงจุดแต่ก็ยังอยู่ในวิสัยที่คนปกติเขาทำกันก็เอา 0.5 แล้วกันอ่ะ ครับผมก็เรียงประมาณนี้นะโอเคไหม 0.75 1 0.5 แล้วก็ 0.25 คะแนนก็จะไล่ประมาณนี้ ฉะนั้น พระเนี้ยคุณพยายามหาอันดับ1อันดับ2ให้มันเจอคุณกาวไปสักข้อหนึ่งคะแนนคุณก็ใช้ได้แล้วว่าถ้าแบบคุณไม่ได้1คุณได้ 0.75 มันก็พอก้มแก้มไปได้ใช่ไหมไม่ได้เสียหายอะไรมาก